เจียละออครับ ถ้าช่างไฟทำทั้งไฟและฝ้าปัญหานี้จะไม่เกิดดังในคลิปที่ผมแปะลิงก์ไว้ แต่ถ้าเกิดช่างไฟไม่ได้ทำฝ้าและเจอซีลายน์แบบนี้จะแก้ปัญหาอย่างไรไปดูครับ
เอาอีกแล้วครับหน้างานนี้เจอปัญหานี้แล้วก็คือ ช่างไฟติดหลอด นะฮะต้องมาเจอกับซีลายแบบนี้นะฮะวิธีการแก้ของเดิมเขาเนี่ยก็คือเขาติดโคมซาลาเปามันก็มีปัญหาแล้วแต่เนี้ยถ้าเราจะเปลี่ยนให้เป็น ดาวไลท์เจอปัญหาแน่นอนเราจะไปตัดซีลายก็ขาดความแข็งแรงไงอ่ะเพราะนั้นเราก็จะต้อง เปลี่ยนตัวนี้แก้ปัญหาเนี้ยโดยแน่นอนถ้าเป็นช่างที่ผมเคยแปะลิงก์ไว้แล้วนะครับ
ในคลิปจะอธิบายถึงช่างที่ทำทั้งไฟและฝ้าในคนเดียวกัน แบบนี้ช่างจะรับเต็มๆทั้งไฟและฝ้าจบในงานเดียวเลยครับ
วันนี้ในการที่จะแก้ปัญหานี้ซึ่งเป็นเทคโนโลยี ถามว่าใหม่ไหมไม่หรอกครับเกิดมานานแล้วมีมานานแล้วก็คือนี่ฮะ นะใช้แบบบางเฉียบแบบนี้เลยครับก็จะแก้ปัญหานี้ได้ครับนะเดี๋ยวผมติดให้ดูนะครับ เอาละครับเมื่อเราทำการเจาะฝ้าเรียบร้อยแล้วนะครับที่มันเจอซีไลน์แบบนี้นะเราก็ต่อสายไฟนะฮะเข้ากับ ดาวไลท์บางเฉียบแบบนี้นะครับนะ แอล อี ดี นะฮะแบบนี้ประหยัดไฟด้วยแล้วเราก็จะเอาไปติดดูซิว่ามันจะสามารถติดได้หรือเปล่าครับดูครับ นี่ฮะเป็นไงฮะบางเฉียบจริงๆครับไม่มีปัญหาเลยครับติดซีไลน์ไม่มีปัญหาเลยสำหรับ หลอดยี่ห้อนี้นะครับไม่ขอโฆษณาให้ครับแต่มันก็เป็นอีกหนึ่งวิธีในการแก้ปัญหาถ้าเจาะฝ้าแล้วไปเจอซีไลน์นะครับนี่ฮะเดี๋ยวเราเปิดไฟดูครับอ่ะช่วยเปิดไฟด้วยครับนี่นะครับเรียบร้อยโอเคไหมครับ นี่เป็นอีกหนึ่งกรณีตัวอย่างนะครับที่การติดดาวไลท์แล้วมันเจอซีไลน์แบบนี้เวลาเราตัดอันนี้ในกรณีที่ เราไม่ได้เป็นคนทำฝ้าอย่างในคลิปที่ผมแปะลิงก์ไว้นะผมทำฝ้าเองทำไฟเองหมายความว่าช่างไฟ ทำไฟและก็ทำฝ้าไม่มีปัญหาเลยรายได้ได้สองทางด้วยนะครับมีมีรายได้และก็รู้เลยตรงไหนเจาะ โดนไม่โดนนั้นแก้ปัญหาได้นี่อยู่แล้วร้อยเปอร์เซ็นต์ล้านเปอร์เซ็นต์แต่ถ้าแบบนี้นะครับแบบเนี้ย เรามาทำทีหลัง เมื่อเจาะไปเจอซีไลน์ผมละ อ่านในโพสต์เมื่อวานนะครับเมื่อวานเนี่ยเห็นว่าตัดใช้คำขออนุญาตนะตัดแม่งเลย คำว่าตัดแบบนี้ตัดเลยเนี่ยหมายความว่าโอ้โหแล้วผมฟังแล้วถ้าผมเป็นเจ้าของบ้านแล้วผมก็ทุกข์ใจนะถ้าไปตัดซีไลน์แบบนี้นะความแข็งแรงมันจะอยู่ที่ไหน ฝ้าถล่มมากับความคุ้มค่ากับการติดดาวไลท์ไม่กี่หลอดแต่ฝ้าไม่มีความแข็งแรง อย่างนี้เป็นต้นนะครับโอเคถ้าคุณถามว่าเจ้าของบ้านโอเคไหมถ้าเจ้าของบ้านไม่ติดเอาตัดก็ตัดง่ายดีครับ แต่ว่าผมมองอีกอย่างหนึ่งนะครับว่า เปลี่ยนเป็นดาวไลท์แบบนี้ดีดีไหมผมไม่ได้โฆษณาให้เขานะครับแบบบางเฉียบแบบนี้นะครับแล้วก็ตัดนะฮะติดแบบนี้ไปเลย นะครับสวยด้วยไม่ได้แพงอะไรมากมายครับ ไม่ใส่โดยที่ไม่มีผลกระทบเลยใส่ซีไลน์ติดซีไลน์แต่ว่าใส่แบบบางนี้เข้าไปได้เลยนะครับ
ไปดูผลงานครับติดตั้งง่ายมากและก็ราคาไม่แพงด้วยครับขอบอก หนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทประมาณนี้ไม่เกิน สองร้อย บาทมาดูผลงานกันครับ
เป็นขั้นตอนไปดูเลยครับ อ่ะนี่แหละครับก็ติดเรียบร้อยนะครับอ่ะลองเปิดไฟดูครับ นี่ครับก็เรียบร้อยแค่นี้เองครับเพราะฉะนั้นในการติดดาวไลท์นะครับมันก็จะมีวิธีการมันมีทางออกมีทางเลือกหลายอย่างแหละนะครับแน่นอนแบบแรกที่ผมบอกคือช่างไฟทำฝ้าเองไม่ใช่ปัญหาแต่ถ้าเจอแบบนี้ แอล อี ดี แบบบางเฉียบแก้ปัญหาช่วยคุณได้ครับและก็สวยงามผมมองว่างั้นนะครับอันก็หวังว่าจะมีประโยชน์สำหรับทุกคนนะครับก็ฝากไว้ประมาณนี้ครับเจียรอครับ